สวัสดีครับ วันนี้มาเล่าเรื่องนะครับ มาคุยกันต่อในเรื่องของนิติบุคคลเมื่อวานคุยกันไปถึงข้อดีข้อเสียวันนี้ มาคุยกันถึงภาษีดีไหมครับ นิติบุคคลกับบุคคลธรรมดาเนี่ยเสียภาษีไม่เหมือนกันครับ บุคคลธรรมดาเนี่ยเขาได้ใช้วิธีการคำนวณเงินได้เนาะ เขาก็จะเอาเงินได้นะครับ มาคูณภาษีอัตราก้าวหน้า เอาแค่นี้ก่อน <laughs> นะครับ ถ้า มีเงินได้ไม่เกิน 150,000 บาทเนี่ยไม่ต้องต่อปีนะครับ ไม่ต้องเสียภาษีนะครับ อันนี้คือวิธีการของเขา แล้วก็ แต่นะครับมันก็จะมี รายได้ ค่าใช้จ่าย ค่าลดหย่อนพวกนี้นะฮะ มันจะเป็นตัวที่จะคอยเข้ามาแบบดูภาษีของเรานะครับ แล้วก็เรทภาษีเนี่ยนะครับ อัตราภาษีสูงสุดของบุคคลธรรมดาอยู่ที่ 35% นะ 35 นี่เยอะนะฮะ 100เนี่ยเสีย 35 บาทแล้วนะ แต่ไม่ใช่ว่า100 บาทแรกนะครับ เขาก็จะมีวิธีของเขาเนาะ เป็นขั้นบันไดเนาะ วันรายได้เท่านี้ ไม่เสียภาษีนะ รายได้เพิ่มขึ้นมาเสียภาษีอัตรานี้ รายได้เพิ่มขึ้นมาอีก เสียภาษีอีกอัตราหนึ่งนะครับ จะไม่ลงรายละเอียดเนาะ เอาประมาณนี้นะครับ ส่วนนิติบุคคลเนี่ยจะเสียภาษีจากกำไรสุทธิครับ นะ ภาษีจากกำไรสุทธินะครับ ภาษาลาวก็เรียกภาษีกำไรเนาะนะครับ ภาษีกำไรคือเอารายได้มาลบรายจ่าย ก็จะมาคูณอัตราภาษี ถ้าเป็นนิติบุคคลทั่วไปเนี่ยอยู่ที่ 20% ครับ นะ อยู่ที่ 20% แล้วก็จะมีการหัก ละเว้นลดหย่อน แล้วก็หากขาดทุนก็จะสามารถเอาไปเป็น กำไรต่อปีอะไรด้วยได้อะไรพวกนี้นะครับ วิธีการคือยังไงฮะ ถ้าบุคคลธรรมดา มีเงิน เยอะ เขาก็ต้องวางแผนแล้วว่า ถ้าเงินมันเข้ากระแสเงินเข้าแบบเนี้ย ต้องเสียภาษีเยอะแน่ๆเลย ก็ต้องทำไงครับ ก็ต้องเปิดนิติบุคคล และเอาภาษีไม่ใช่ เอารายได้เนี่ยเข้านิติบุคคล แล้วก็ ถ้ามีรายจ่ายในนิติบุคคลก็เอาออกทางรายจ่ายใช่ไหมครับ ออกทางรายจ่าย เราจะเห็นบางคนนะฮะ นักวิชาการบางคนหรือไลฟ์โค้ชบางคนเนี่ย เขาจะเปิดบริษัทเนี่ย 4-5 บริษัทเลยนะ เพื่อที่จะเอาเงินเข้าบริษัทแต่ละบริษัทนะครับ แล้วก็จะเอาค่าใช้จ่ายออกมานะครับ แต่วิธีการอย่างนี้ ให้เข้าใจง่ายๆว่าภาษีสูงสุดของบุคคลธรรมดาคือ 35% ภาษีของนิติบุคคลเนี่ย 20% นะครับ เนี่ยคือข้อได้เปรียบทางภาษี แต่สำหรับคนที่ ไม่มีรายได้ที่มันแบบเกินขีดจำกัดนะครับเกินแบบ เส้นจำกัดขีดจำกัดที่ต้องเสียภาษีเยอะเนี่ยบางคนอาจจะไม่เลือกเปิดนิติบุคคลนะบางคนอาจจะใช้วิธีอื่นนะครับ ต่อไปจะคุยกันในเรื่องของขอบวัตถุที่ประสงค์ครับ ขอบวัตถุที่ประสงค์เนี่ย จะเป็นตัวกำหนดว่า นิติบุคคลนั้นเนี่ยเข้าไปทำธุรกรรมได้หรือไม่ได้นะครับ ก็คือจะเป็นนอกขอบหรือในขอบนะครับ มีคำพิพากษาศาลฎีกาอันหนึ่งที่บอกว่า เมื่อโจทก์กระทำภายในวัตถุที่ประสงค์ของโจทก์ตามที่ปรากฏตามหนังสือรับรองนิติบุคคล สัญญาซื้อขายระหว่างโจทก์กับจำเลยจึงมีผลผูกพันคู่สัญญา ฎีกาที่ 4487/2545 นะครับ มันมีไหมที่มันนอกขอบนะเรามาดูนะ คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 41/2509 วัตถุประสงค์ของห้างจำเลยเป็นห้างหุ้นส่วนจำกัดจดทะเบียนมีไว้ว่า เพื่อประกอบพาณิชย์ในการค้าสินค้าพื้นเมืองทำการสั่งสินค้า เข้าและส่งสินค้าออกทำการค้าเครื่องอุปโภคบริโภคต่างๆ การเป็นนายหน้าและตัวแทนต่างๆดังนั้นเมื่อผู้จัดการของจำเลยทำสัญญาค้ำประกันหนี้ จึงเป็นการกระทำนอกขอบวัตถุประสงค์ของจำเลย จำเลยจึงไม่ต้องรับผิด หมายความว่าคดีนี้ ผู้จัดการรับผิดแทนบริษัทนะครับ เพราะว่ามันมีหลักอยู่ที่ว่าถ้าผู้แทนนิติบุคคลเนี่ยกระทำนอกวัตถุที่ประสงค์ของนิติบุคคลนิติบุคคลไม่ต้องรับผิด และจะมีผลให้ผู้แทนนิติบุคคลต้องรับผิดเป็นการส่วนตัวครับ ก็ กู้เงินมาก็ต้องจ่ายเอง ใช่ไหม ค้ำประกันหนี้ก็ต้องค้ำให้เขาเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับมีแค่นี้เดี๋ยวพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ